อุ้ย สุดยอดแฮงครับ นี่คือปลาธรรมชาติอยู่ในแหล่งน้ำ อยู่ในแม่น้ำมูลนะครับ ด้านหลังวัดส้มป่อยใหญ่ บ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มาเบิ่งปลากันนะครับพี่น้องครับ อยู่ในแม่น้ำมูลนะครับ เป็นปลาธรรมชาติอยู่หลังวัดส้มป่อยใหญ่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เบิ่งมันบ่อนครับ บุบบิบบุบบิบอยู่พุ้นนะครับพี่น้องครับ โอ้ย เป็นปลาธรรมชาติเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ เป็นปลาที่ชาวบ้านมาเที่ยววัดแล้วก็ให้อาหารไว้ มันเลยบ่ไปไสนะครับ นี่คือแม่น้ำมูลนะครับพี่น้องครับ นี่คือแม่น้ำมูลด้านหลังของวัดส้มป่อยใหญ่ ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อครับ มีแต่บักใหญ่ๆ เลยครับปลา อุ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือใหญ่คักใหญ่แน่แท้ครับ เบิ่งเอาครับ อุ้ย นี่ขนาดผมหาอาหารแล้วก็บ่มีละ บ่ได้ให้มันนะครับพี่น้อง แต่มันก็ได้ยินเสียงมันก็มาแล้วครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ โอ้ คือใหญ่คักใหญ่แน่แท้พี่น้อง ปลาหยังล่ะครับเนี่ย ป๊าด ที่โธ่ อุ้ย หลายครับพี่น้องครับ นี่ครับ อยู่นี่แหละครับ แม่น้ำมูลนะครับพี่น้องครับ แม่น้ำมูลด้านหลังวัดส้มป่อยใหญ่นะครับ บ้านส้มป่อยครับพี่น้องครับ โอ้ย หลายครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ โอ้โห สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิหาอาหารมาหว่านนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง บาดนี้ เอานะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ บาดนี้มันมากินปลา โอ้ย พี่น้อง ปาด พี่น้อง ปาด คือตัวใหญ่แท้ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ โอ้โห สุดยอดเลย ปลาอีหยังล่ะครับพี่น้องนี่ แม่นปลาในบ่พี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็บอกกันแหน่เด้อครับเด้อ โอ้โห พี่น้องครับ เป็นปลาธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย อยู่ในแม่น้ำมูลนะครับ แต่เป็นด้านหลังวัดเด้อพี่น้อง เดี๋ยว นี่ครับแม่น้ำมูล เดี๋ยวลางคนสิหาว่าผมหลอกลวงโกหก มันบ่แม่นปลาธรรมชาติ มันอยู่ในแม่น้ำมูลนะครับ ก็เลยเอิ้นว่าธรรมชาติครับ นี่แม่น้ำมูลครับ ด้านหลังวัดส้มป่อยใหญ่ แต่เป็นปลาวัดนะครับพี่น้องครับ คือชาวบ้านที่มาทำบุญอยู่วัดนี่ก็เอาอาหารมาหว่านมาหยังอยู่เรื่อย มันเลยบ่หนีเลยนะครับพี่น้องครับ อยู่นี่ครับ มีบักใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับพี่น้องครับ อุ้ย ใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับปลาแม่น้ำมูลครับพี่น้อง ปลาแม่น้ำมูลนะครับ ดูครับ โอ้ย สุดยอดครับพี่น้องครับ ปลาธรรมชาติ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ นี่ใหญ่หรือบ่ใหญ่พี่น้อง เบิ่งครับ ใกล้ๆ เลยครับพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอดครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่แฮงอีหลีครับพี่น้อง ปลาธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ ปลาธรรมชาติแท้ๆครับ ที่ผมบอกว่าธรรมชาติเป็นหยังถึงสิมีคนเอาอาหารมาเลี้ยงก็จริงนะครับ แต่มันอยู่ในแม่น้ำมูลครับ นี่ครับพี่น้อง พุ้นละแม่น้ำมูล พวกคุณก็ไหลมาจากราษีไศลนะครับ ทางนี้ก็ไปพุ้นละครับพี่น้อง อำเภอยางชุมน้อยนะครับพี่น้อง อุ้ย สุดยอดแฮงครับ นี่คือปลาธรรมชาติอยู่ในแหล่งน้ำอยู่ในแม่น้ำมูลนะครับ ด้านหลังวัดส้มป่อยใหญ่ บ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ